เอาละฮะหลังจากที่เราศึกษานะฮะการเป็นเกษตรกรอยู่สักพักหนึ่งก็ได้เวลาลงมือปฏิบัติในที่ของตัวเองแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะทำพิธีบวงสรวงพลิกแผ่นดินโอ้โห ชื่อโคตรอลังการเลยก็คือเป็นการบวงสรวงนะฮะไหว้เจ้าที่เจ้าทางว่าเราจะมาปักหลักทำเกษตรกรรมกันที่นี่อะไรเงี้ยนะฮะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาที่นี่เนี่ยให้ช่วยเราเนี่ยในการพัฒนาที่ดินแล้วก็ทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นพลิกฟื้นขึ้นมากลายเป็นป่าขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็หลายพิธีกรรมเลยเราจะบวงสรวงตรงนี้แล้วเราก็จะ มีพิธีกรรมฝังแหเพื่อให้แบบว่าเขาเรียกว่าดักเงินดักทองตามความเชื่อนะฮะแล้วก็มีแหอยู่9ปากดักเป็นแบบ8ทิศ นะฮะแล้วก็ตรงฝังตรงกลาง ที่อีกหนึ่งตำแหน่งฉะนั้นวันนี้ก็จะเพื่อความเป็นมงคลของเราก็จะเริ่มต้นทำพิธี กันในเวลา 9:09 น.นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน
โคตรเหนื่อยเลย
ไกลใช่ไหมจ๊ะ
ไกล
เจ้า
ข้าพเจ้า
จะดำเนินตาม
จะดำเนินตาม
รอยพระบาท
รอยพระบาท
ของ
ของ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ขอบารมี
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ขอบารมี
แห่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ปกปักคุ้มครองข้าพเจ้า
แห่งในหลวงรัชกาลที่9 ปกปักคุ้มครองข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ให้มีแต่ความเจริญ
ให้มีแต่ความเจริญ
ให้มีแต่ความมีสุข
ให้มีแต่ความมีสุข
ให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์
ให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทั้งหลาย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขอบารมี
ขอบารมี
ลูกเทวดา
ลูกเทวดา
ท่านเจ้าที่เจ้าทาง
ท่านเจ้าที่เจ้าทาง
มาอำนวยพร
มาอำนวยพร
อวยชัย
อวยชัย
ในการรับ
ในการรับ
กุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด
กุศลในครั้งนี้
มาเป็นสักขีพยานณบัดนี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ อันนี้คือหลังจากเสร็จพิธีนะครับ เป็นไงครับคุณ กิติ
อิ่มบุญมากครับผม
อิ่มบุญทำไมหน้าแดงแดง น้องรามหนุกไหม
จากตอนแรกหมายกำหนดการมันก็ดูเหมือนเล็กๆกันนะ ก็แค่มาไหว้เสร็จปั๊บแล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้ที่สี่มุมแค่นั้นเอง
แค่นั้นคิดแค่นั้น
คือคิดแค่นั้นก็ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางสี่มุมสี่ที่สี่ทิศก็จบ แล้วก็ฝังแหอีก เก้าปากก็จบแล้วไงง่ายๆลืมคิดไปแต่ละมุมของเรามันไกลกันมาก
ใส่ฟ้าเอาน้ำก่อน
แหเก้าปากของเราก็คิดว่าโอ๊ยไม่เท่าไหร่ลืมไปว่าเราต้องเดินผ่านไร่มัน
ตะกี้มีชาวบ้านมาถาม
ครับ
บอกเอ้าทำไม
เฮ็ดอย่าง
เขาใช้แหเพื่อนคือมีแหว่าสั้นเอ้าไอเราก็จิบหายละเมื่อเช้ากูคุยว่าอะไรวะก็เลยว่าเนี่ย
ดักครับ
ทำไมถึงต้องมีแหอย่างเงี้ยเพราะว่าแถวบ้านเฮาเพิ่นบ่เคยเห็นนะ
แหเนี่ยเป็นความเชื่อฮะ ฮวงจุ้ยคือเอาแหฝังไว้หน้าที่นะโดยเฉพาะทางจอดรถเราเนี่ย
เออ
มันเหมือนดักลูกค้า
ลิ้นเป็นสีอะไร
อ๋อ
ลูกค้าเข้ามาอะไรเงี้ยดักเขาไว้อะไรเงี้ยให้เขามาอยู่ที่นี่ให้เขามาแบบใช้เงินที่นี่ได้ตังค์ลูกค้าอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เดี๋ยววัน
บัง
อ่า
บาง กวนโอย
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยช่องเขารายการเขา
เดี๋ยววัน
ช่อง
อันไหนวันนี้จะรีวิวอะไรครับสวัสดีครับวันนี้น้องรามจะมา
รีวิว
อะไร
ลิ้นเป็นสีอะไร
โอ้ โอ้ตายเลย
นั่นแหละเขาก็เลยถามว่าทำไมต้องมีแหทำไมต้องโยนเขาไม่เคยเห็นไงแถวเนี้ย
ทาง คือมันไม่ใช่พิธีเกี่ยวกับเกษตรกรรมฮะ
เออ
ฝังแหมันเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ
อืม
คือหมายถึงว่า แบบธุรกิจทำธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็ฝังแหไว้ดักลูกค้าอะไรเงี้ย
เออ
มีแบบนี้ด้วยนะตาถี่ตาห่างด้วยนะ
เหรอต่างกันยังไง
ใช่ ตาถี่ก็คือเอาหมดเลยลูกค้าเล็กลูกค้าน้อย
เออ
เอาให้หมด ตาห่างคือรับเฉพาะลูกค้าใหญ่ๆกินปลาใหญ่อย่างเดียว
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจว่าแบบ ธุรกิจเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เราใช้กี่แห
ใช้ก้าวแหมีทั้งถี่และทาง
ที
ทั้ง
มีทั้งทีและทาง
เรียก ดีละทีละทาง
ถี่และทางถี่และทางถี่และทางนั่นแหละก็คือใครมาก็เหมือนดักเงินดักทองไว้อะไรเงี้ยตามความเชื่อ
เลย นี่เจ้าของ ฟาร์ม
แล้วก็ฝัง8ทิศ8ทิศก็คือเทพอรหันต์8องค์เป็นเหมือนยันอรหันต์8ทิศอ่ะ
เออ
ก็จะฝังรอบแล้วก็ฝังตรงกลางเป็นที่ประธานใช่
เพื่อความเป็นมงคลเพื่อความ
เพื่อความเป็นมงคลทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้นนะฮะ
อันนี้คือทำมาค้าขึ้นไม่ใช่เกษตรกรรมเป็นทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้นแต่ส่วนในส่วนของแผนเกษตรกรรมนี่ก็วางแผนไว้แล้ว
เดี๋ยวต่อไป ใช่เกษตรกรรมมันก็คือก็เหมือนกับ ก็ลูกค้าก็เข้าอ่ะเกษตรกรรมมันก็ต้องมีลูกค้าไง
เออ
ลูกค้าที่เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราผักหญ้าอะไรเงี้ย
อ่าฮะซึ่งตอนนี้บอกได้เลยนะครับจากเลิกยามเดิมนะฮะเราตั้งไว้
นั่นแหละ
9:09 น.
ก็9:09 น.ก็คือพราหมณ์ก็เริ่มทำพิธีแล้วฮะเขาก็จะวิ่งไปตามมุมแล้ว
เออ ใช่
เอาแบบเอาฉัตรไปปัก
เออ
ไอ้นี่กับแม่ดาราหน้ากล้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับพิธีไหว้นะฮะพลิกแผ่นดินของเราซึ่งเราจะทำการเกษตรกับฟาร์มของเราชื่อว่าฟาร์มอีหลี
บอกกล้องก่อนสนุก
รับรองว่า นับจากวันนี้สนุกสนานแน่นอนฮะมีงานหนักรอเราอยู่อีกเยอะเลยจากที่เห็นนะฮะที่ดินตรงนี้ที่เรียกได้ว่าไม่มีต้นไม้เลยเราจะทำให้มันกลับมาเขียวขจีอีกครั้งกับศาสตร์พระราชาที่เราได้ศึกษามานะฮะน่าจะประมาณตรงเนี้ยที่เป็นป่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นสวน บ้านเราจะอยู่แถวนั้น ที่เราอยู่กัน อันนี้จะเป็นสระน้ำหนึ่งสระก่อน
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ก็จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา <laughs> ร่วมปีได้ เพราะว่าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถ้ามันปลูกได้คือเป็นโกโก้ ถัดจากโกโก้ไปจะไปเริ่มเป็นสวนถ่ายรูป
ที่เรากะว่าจะลงต้นไม้สวยงามที่เป็นไม้ดอก
ใช่ ถ้าตามทางไปตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นปลูกแบบ
ที่แบบให้คนมา
เป็นโซนที่คนมาดูต้นไม้มาถ่ายรูปกับต้นไม้สวยๆ
พักผ่อนหย่อนใจเที่ยวชิล
ไปนู่น ตรงนี้ หวังว่าฟาร์มเราจะเจริญเติบโตงอกงามนะฮะอยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟาร์มเราด้วยนะจ๊ะไว้รอพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมจะเปิดให้ทุกคนมาเยี่ยมเยียนกันได้เสมอเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยดูคลิปนี้จบแล้วใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ ชมคอนเทนต์ของเราก่อนใครเลยนะครับฝากติดตามวอกๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายยังห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม The Hug The Hug Cranky Face Cranky Face โอ้โหสุดยอดตีบทแตกมาก ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ